ก็ดีบ้า
โอ้
เข้ามาแล
โย่
้ว ก่อนนะว่าหลัง
โอเค
เย้วันนี้โซล่า
จากที่มัน
มาถึงก็บอกอาจารย์
ชาวไร่
Channel เลยเปิดคลิปก่อนดิเปิดคลิปก่อน
ก็ต้อง
เย
เปิด้ ก็ต้องบอกกับทานทุกๆคนที่กำลังดูอยู่นะครับ ว่าตอนนี้หมดภาษาไทยใช้ไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยหอยหลอด
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฉันเปิดไปแล้ว
โอเคครับ
หอยหลอดเอ้ย
วันนี้เราก็มาอยู่กับ เกม Stardew Valley นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลย
ตาดิว
ใช่ตอนนี้ไม่เปลี่ยนภาษาไทยแล้วครับภาษาไทยใช้ไม่ได้แล้วตัวผมก็เดินเตะฝุ่นไปแล้วนะครับค้างไปแล้วแล้วคุณเอาดนตรีออกทำไม
เอ อ ก็มาแปะวางนี่ไงเห็นไหมพื้นมันสีขาวปิดให้มันเนียนๆดีวะ
แต่ตอน
นั่นมันของเราเว้ยเอ้ยเอาออกทำไมอ่ะ
ก็วางคืนแล้วไม่เห็นเหรอตาถั่ว
เปิดมาก็เถียงกันเลยมาช่วยรดน้ำก่อน
คุยกับหมาอยู่ไม่ว่าง
อืม
แล้วทำไมมันกระตุกรัวๆเลยมันคืออะไรเนี่ย
ไม่เห็นจะกระตุกเลย
ฉันเห็นนายเดินฉิวเลยนะ
อืม
ฉันเดินกระตุกอ่ะ
ฉันเห็นนายเดินฉิวเลยเนี่ย
อัดอยู่มันกระตุก เมื่อกี้อัดอยู่มันกระตุกเป็นช่วงอะไรหลินหุ้ยเลยแม่งมาเป็นเป็ดโปเลย เนี่ยกระตุกเนี้ยอะไรวะไฟอ่ะเกาเหอ
แต่มัน มีปัญหาเองละไม่เกี่ยวกับพวกเรา
ใช่
เกาเหอเกมบุรีเกาเหอ เกาไม่เอากินเกาเหลาไม่เคยจ่าย ไปแล้วไปแล้วรถน้ำรถน้ำแล้วเกมบุรีไปไหนอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ที่รดน้ำ ห้ามอัตโนมัติแล้วเนี่ย
เกมบุรีหายไปแล้ว
เอาอย่างนั้นเลยดุดันดิ
ตอนแรกนึกว่าจะมีปัญหาแล้วนะแบบว่านึกว่ามันจะแบบ
แต่ก็ดีแล้วล่ะที่มันยังใช้ได้ฮะแต่มอไทยแค่ใช้ไม่ได้เองนะฮะ
เออเพราะว่าเขาอัปโหลดอัปเดตใหญ่มานะมีภาษาอะไรเยอะแยะเลยนะแต่ยังไม่มีภาษาไทย
มีภาษาเยอะ มีภาษาเยอะแยะ
เซ็งแล้วแหละ
ใช่
เลยแต่ not ภาษาไทย
Not responding ขึ้นมานี่หา
เพ่งสวย แต่รู้สึกว่ามีข่าวสารมาตรงหน้า Steam ด้วยนะบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยระบบ multiplay ตัวจริงจะมาใส่ในคอมด้วย
นะ
แต่ว่า
อืม
อีจุกกระเบย
ห ลังช่วงซัมเมอร์ เขายังไม่กำหนดวันว่ามันเมื่อไหร่
โอ้ยาวเลย น่าจะนานเลยแหละถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าสมมติว่าเป็นอย่างที่ว่านะ ก็น่าจะนู่นแหละหน้าร้อนนู่นเลย
แต่ที่เฮ้ยแต่ว่านะไออะไรนะ ระบบ multiplay ของ PlayStation มันมาแล้วแสดงว่าคอมแบบมันไม่น่าจะนานเกินเอื้อมหรอก
เด้อ เอาอะไรเป็นเดิมพัน
เกมระดับนี้เนี่ยมันควรจะเดิมพันเท่าไหร่ล่ะ
เดิมพันด้วยอะไร
เดิมพันด้วยจูซะละ
เดี๋ยว
ทุย
ไม่ได้เดิมพันด้วยชื่อของคุณปู่อะ
ไม่
นายอยากเห็นคุณปู่เร็วๆขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คุณปู่ที่อยู่ในพีระมิดแล้วก็ไปเจอพีระมิดแล้วก็ไปเจอไอ้สามเหลี่ยมเมอร์บิด้าที่เป็นดวงตามหาเทพนั่นแหละ
เออ
อะไรของคุณมันวะ
อ้าวไม่รู้จักยูกิเหรอวะโอ้
เดี๋ยว
ไม่
กาก
คุณกิฟไม่ดู
ด้วย
กากจริงๆเจ้าพวกงู
แกแหละคนเดียวเลย
คุณกิฟเขาไม่ดูจะบ้าเหรอ
ใช่เกบุรีแหละกาก
น่าเอ้ย
เด็กน้อยจริงๆ
คนแบบนี้ในสังคมแบบนี้
ตูด เฮ้ยมันเป็นภาษาเอเลี่ยนด้วยว่ะ
เออเออเออมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
ฮะหมายความ ว่าไงคุยภาษาเอเลี่ยนกับใคร
คุยภาษาเอเลี่ยนกับเด็กไงเด็กมันคุยภาษาอะไรไม่รู้อันนี้พูดจริงนะเนี่ยไม่ได้อิงนิยายเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
คุยภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเดินมาหาแฟนดิคุณก็เป็นคุณเป็นทุกตัวคนเลยป่ะเนี่ยเอ้ยเป็นแค่บางคนนี่หว่าทำไมเป็นแค่เด็ก
ใช่ใช่เป็นบางคน
เอ้ยเป็นแค่เด็กด้วยนะ
วันนี้เสียง เดี๋ยวนะฉันไม่เป็นแฮะ
อ้าวนายไม่เป็นเหรอเอ้ยไอ้โปเทพทูไล่มันออกมาดิ
วันนี้เราควรจะทำอะไรนะ
เอ้า
เอลี่มาถามเฉยเลยอยู่กับห้องเหรอ
เฮลี่อยู่ไหนเฮลี่อยู่ไหนฉันอยู่ในบ้าน
โอ้ยหนาว
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ง่ายไม่ได้
เพิ่ม
หนาวเป็นไร
คำตอบให้ดี
แอร์
เกบุรี
ที่สุดโอเคทุกคนอาจจะสงสัยทำไม mod ผมเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่เขาอัปเดตใหญ่แล้วทำให้
เฮ้ยหวัดดีเว้ย
mod หายนี่ผมต้องโหลด mod ใหม่แล้ว mod หลายๆตัวมันไม่ใช่ตัวเดิม
ใช่ใช่เหมือนกันค่ะเออหนาว
หนาวเหรออากาศหนาวเหรอ
เราคุยไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ยคุยกับเราก่อน เอาไปไหนแล้ว
เอ๊
ผัวจ๋าอยู่ไหนผัวแฟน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 
ไม่มีของ ได้ข่าวว่ากดอยู่ตรงนี้
โอ้หวัดดีแซม
<laughs> โอ้ย
I love you you love I
อืม
วันนี้ฉันจะควรทำให้ตายมาเป็นภาษาอังกฤษแล้ว
วันนี้เนี่ยผมไม่ควรจะลงเหมืองเพราะว่าเห็นว่าเป็นหัวกะโหลกขึ้นด้วยนะ
เอ้ยตาย
ใช่ใช่ไม่ควรลง
ไม่ควรลงไม่งั้นเดี๋ยวก็ตาย
ตอนนี้เราก็ควรจะไปหาปะการังแล้วก็ไปหาไอ้พวกแบบ ดอกไม้แล้วก็
ปึ๊บ
เอาต้นหอมกลับมาบ้านดีกว่า
สมุด
เฮ้ยสวัสดีพวกสบายดีป่ะ
ไปอยู่ในอะไรนะห้องสมุดละ
สมุดไปอยู่ห้องอ้าวแล้วถ้าสมุดไม่อยู่ในห้องสมุดสมุดมันอยู่ที่ไหน
อะยังมีให้ขุด เมื่อกี้มันอยู่ในดินไง
อ๋อสมุดมันอยู่ในดิน มันไม่ได้อยู่ในใจโซล่า
นี่เดี๋ยว สมุดนะ
มุกอะไรของมันวะ
เออ
มุกอะไรพาเพื่อนเครียด
สมุดเนี่ย เครียดเฉย เครียดตรงไหนเนี่ยออกจะร่าเริงสดใสและแจ่มจ้า แอปแป๊วใสๆไวยกระต่อ Gibpuri อยู่ไหนเกปุริ เกปุริหายไปแล้ว
ตกปลาดีกว่า
ตีดิปรับไม่ได้วะ
เรียบร้อย
ทำไรอะเกมนี้ทำไร
ไป
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอะไร ไม่มีอะไรอะไรเกมพวกนี้
แต่ว่าไปลืมไปแล้วฮะ
แถวนี้ใครมาทิ้งอะไรผ้าถุงเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ผ้าถุงเลยวะ
ผ้าถุงอะไรนะมันที่นอนหาดทรายจะบ้าเหรอ
อันเล็ก
อ๋อ
หน้าร้อนนี่สองคนนั้นเขาก็มาตรงทะเลเนี่ย
มาทำอะไรบนทะเลมาอาบแดดนะ
เฮ้ยได้ปลาดาวทองเดี๋ยวเก็บไว้สำหรับฤดูนะดีกว่า
ปลาดาวทองก็มา
เอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้สำหรับเทศกาลนั่นดีกว่าจะว่าไป
เทศกาลอะไรโซละ
ที่เขาให้เอา ของดีๆไปตั้งโชว์ในงานไง
อ๋อมันเป็นจังซี่บ่
เอ๊ เราขาดอะไรบ้างเลื่อนปลา
เออลืมย้ายของเลยว่าจะเอาบัวรดน้ำ
เดี๋ยวปลาตัวนี้มีแล้ว
เทศกาลอะไร ดาวทองเหรอ
แต่ Stardew อะไรสักอย่างมันไม่
โอ้
ใช่ฤดูนี้หรอกแต่ว่าฉันเห็นอะไรเป็นสีทองเก็บหมดสำหรับวันนั้นแหละ
ได้ special berry ฮะ
โอเค
รู้สึกว่า
เดินมาแล้วเจอ special berry แล้วลุงยืนอยู่ข้างๆไกลๆ
ป ลาสี เอ้ยปลาของฤดูนี้นี่จะเราจะเหลือแต่อ๋อ
เฮ้ย ลุงก็เป็นภาษาต่างดาว
สวยแล้วไงโอ้เจออีเวนต์
ลุงเป็นภาษาต่างดาวด้วยแหละ
เออไม่เป็นภาษาอังกฤษซะด้วยนะ
เอ้ย
อยู่อีเวนต์ไหนกันเนี่ยทำไมผมหาไม่เจอ
วันนี้
ไม่รู้
I go to the back
เรา
ไม่มี
เจอ special berry อ่ะคุณคิดเจอป่ะ
อ๋อเฮ้ยให้ตายสิมันอยู่ลึกเกินไปฉันหยิบไม่ถึง
ไม่อะ
และเพนนีก็
แถวนี้นี่หนองน้ำเต็มไปหมด
มา
ดอกไม้นี่อยู่เต็มนะ
เดี๋ยวหนูช่วยหยิบให้นะ
โอ้โห
แล้วก็ดันลุนเอาดื้อๆเลย <laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมทางนี้มันไม่ค่อยคุ้นเคยเลย
ได้แล้ว
อ๋อนี่มันปราสาทลุงกัญชานี่หว่า
โอ้ยอีหนู
Smoke weed smoke weed every day
เอ้ยฉันหยิบเองได้นะไม่ต้องมาช่วยฉันขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวนะต้องหาต้นไม้เอามาตัดก่อน
ให้ฉันทำเองจะได้ไหม และเราก็โผล่มาจากพุ่มไม้ <laughs> อะไรเนี่ย
อีเวนต์ไหนวะโซละ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
อีเวน ต์ความสัมพันธ์กับเพนนี
อืม
นี่โซละคิดว่าสิ่งที่ฉันทำมันถูกไหมฉัน บ้าเอ้ยภาษาอังกฤษอ่ะ
แล้วมึงมีภาษาไทยหลุดมาได้ไง
ภาษาอังกฤษหมดไงไม่รู้ตอบ
มันพยายามแปลไงโซล่าพยายามแปล
พยายามแปลเป็นภาษาดอกไม้
ตอบ
เออใช่
ตอบบนสุด ขอบคุณนะ รู้สึกจะตอบข้อที่ทำให้เพนนีรู้สึกดี
เย้วันนี้เจ้าผีเสื้อน้อย แถวนี้นี่นะ
เอางั้น
ตึ๊ดตึ๊
ต้นหอม
ก็ได้คุณลุง
ดตึ๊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 ดตึ
ไม่มี เสียใจสะเทือนใจ
๊ ด
กระตุกอะไรกันนักกันหนานะ
ทำไมคอมร้านคุณกระตุกจัง
เอ๊ะ นั่นสิ
ไม่รู้เหมือนกัน เลย ไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าดูในคลิปมันไม่กระตุกก็ไม่เป็นไร
เอ้ย
โอ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่
สองก้อนหน่อย
ย ไม่มีอะไรให้นายเลยอ่ะมีแต่อะไร special berry อ่ะเพื่อนเอาป่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวผมคุยกับคุณเหรอ
Special Berry หรือ Salmon Berry สีอะไรอะ
Explore
สีนี่ไง สี
เอาข้อนี้แล้วกันนะ
แดงๆหน่อย special ดิ SP อ่ะ
แซลมอน ฮะ
SP
SP เหรอ
ใช่ SPICE ไงเบอร์รี่ก็แสดงว่าไม่ใช่แซลมอนดิ
อ๋อ
ถ้าแซลมอนต้องเป็น SA ป่ะ
ไม่ตายชักเสียเวลา เสียเวลาคุยกับภาษาอังกฤษที่เราไม่ ห่วยแตก
อ่า
เอ
อะไรกันนะกั้นนะสวัสดีครับ
ยนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ
สวัสดีครับภาษาต่างดาวสวัสดีครับ
เออ
ทำไม
ยังดีนะมันเป็นภาษาอังกฤษโซล่าลองนึกภาพมันเป็นภาษาต่างดาวแล้วให้โซล่าเลือกดิ
คุณ
ยายก็เป็นภาษาต่างดาวเหรอ
เออ เดี๋ยวฉันว่า วันถัดมานี่ฉันต้องไปเปิดอะไรนะ พวก ดิกที่เขาไว้สำหรับดูเรื่องความสัมพันธ์คนแล้วว่าเธอจะได้รู้ว่าเขาถามคำถามอะไรมาบ้าง
สวัสดีครับลุงโอเคงั้นเดี๋ยวขอเอารูปภาพกลับไปแล้ว รูปภาพเอ้ยมีโครงกระดูกด้วยเหรอ skeleton แล้วก็เอา
ไม่ใช่ skeleton
เดินตามตูดกัน
ไม่ใช่ skeleton ธรรมดา แต่คือ
พาพี่รักผู้ใหญ่ใหญ่
พิลัส the skeleton
เออ
โอ้ยมุกอะไรวะหาวเลยว่ะ
เออ
โอ้
ฉัน
ไปเล่นที่อื่นนะไปโดดน้ำตายไป
ชื่อของฉันคือภาพเพลัส the skeleton
ยัง ไม่หยุด ยัง เล่นต่ออีกฮะ
มุกอะไรอ่ะ
5 บาท 6 บาทก็เอา
มุกอะไรอ่ะมันเหมือนจริงๆนะเหมือนพระเพลัสจากใน Undertale ไง
ใช่
เหมือนมากอ่ะ
เหมือนตรงไหนว่าพันคอก็ไม่มี
เนี่ย ที่ไหล่มันมีเกาะด้วย
พันคอก็ไม่มีมันก็ไม่เหมือนแล้ว ต้องมีพันคอด้วย เฮ้ย
ยืนเฝ้าเฝ้าเฝ้า
เออ เดี๋ยวซื้อผ้าพันคอไปประดับเดี๋ยวเหมือน
โอ้ยกว่าจะออกมาสองคนนี้
ถ้าซื้อผ้าพันคอไปประดับแล้วมันเหมือนก็คงดีนะ
แค่หน้ามันก็เหมือนเลยเนี่ย เหมือน ถ้าหากว่าเจอโครงกระดูกที่มันหน้าตาเหมือนแซมเนี่ยจะทำยังไง
บอกว่าพากูไปลงทีกูจะไปดูว่าอีคาร่ามันตายเปล่า โคตรโหด
ป้าเอ้ยแต่มาเจอเซบาสเตียนแต่ไม่ได้เอาของ
เซสบัสเตียนนะ
เซบาสเตียนด้วยเหรอเลยอะ
เซสบัสเตียนนะโหสบัสเตียนเลย
ทำไมมันสะบัดอย่างนั้นน่ะโซล่า
ชอบสะบัด
สบัสเตียนเลยแม่งเอ้ยปวดหัวเลย
สวัสดีลุง
เออเรายังขาดปลาตัวเล็กนี่หว่า
โอเคไปละโชคดีโชคดีประตูลุง
เดี๋ยวใส่ goldfish เข้าไปก่อน
คุยกับนกรู้เรื่องด้วยเหรอโซล่า
กล่องสีแดง ทานหลังบ้านนี่คุณกิ๊ฟไว้ใส่อะไรไหม
หืม
โซละจังโซละจัง
กล่องสีแดง ที่มันตั้งอยู่ใกล้ๆกัน
ยังไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ
งั้นใส่พวกของสีทองสับเตรียมฤดูนั้นดีไหมเห็นว่าเตรียมตั้ง9อย่างเนี่ยไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีบ้างเหมือนกัน
ได้ได้ได้ เคเค
โซละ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 จัง
น่าไปคลิป stream ถึงกี่โมงนี่พี่ตอบไม่ได้เลยค่ะ
นี่ใส่หวดแร่
โอเค โซล่าเพื่อนสวัสดี โซล่าเพื่อนสวัสดีโซล่าอ๋อ
นะ
ทำไมนายเดินบิงไปตรงนู้นวะคืออะไร พวกนายบิงเดี๋ยวนี้พวกนายบิงกันได้แล้วเหรอ
เอาวันนี้ เออ
ด็อกเตอร์สเต็งหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ <laughs> เรามีเวทมนต์ที่จะใช้ teleport
อืม
<laughs>
ร้องไห้ไปเว้ย
ชีวิตนี้มันใช่กันนะ ชะตากรรมของความนี้มันบิงเหลือเกินอ่ะ
ว่าไงปาเป
คนบิงเข้าบ้านกันหมดแล้ว
ว่าไงปาเปรัตว่าไงโซละฉันทำสปาเกตตี้รอนายกลับบ้านเลยนั้นลองชิมไหมนี่
ปวดหัวเลย
<laughs> พากเหมือนไหมล่ะ
ปวดหัวเลยครู
เดี๋ยวนี้เขามีเพื่อนก็ไม่คุยกับเพื่อนแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคเข้าใจเข้าใจดีดีดีเหมือนกันจะได้จำไว้
เออ หาหา
มึงเหงานะมึงแลดูเหงามาก มึงคุยกับหนูนี่มึงแลดูเหงามากมีสามคนที่มึงเห็นหัวปะเนี่ย
ไม่คุยกับกระดูกเหรอโอเคได้สวัสดีครับมิสเตอร์วินโดว์ไม่ทราบว่าเมื่อคืนนี้คุณทำอะไรหรือเปล่า
ไอ้ห่าเอ้ย
นอนแล้วเกมนี้นอนยัง
<laughs> มุกนี้ใครดูแต่ซิมคุณกิฟต์น่าจะรู้
ปวดหัวมาก
โอเคเรานอนแล้ว
เรานอนแล้วชะนี
ได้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 แล้วขายอะไรกันยังเนี่ยฮะ
ขายไปแล้วขายหอยกับปะการัง
นะ วันนี้เราไม่มีของขายเรามีแต่ของเก็บ
อ่อนแอมาก
มีของขายแต่ไม่มีขายของ
คืออะไรวะเนี่ย
ขายไปแล้วขายหอยกับปะการังไป4 อันแล้วก็
เรากด sleep แล้วนะคุณกิฟต์ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
พีชติดดาว 1อัน
เออไม่ได้ทำ
เรากดนอนไปแล้วหลับสบายสไตล์ทูริปมาก
ส่วนระหว่างนี้ฉันขอเปิด search ดูวิธีการตอบคำถามความสัมพันธ์แต่ละคนหน่อย
ฮะหลับแล้วเหรอเกมนี้
อืม อ่าเป็นวันที่คุณครูหาเงินอย่างเดียวเลย ฮัลโหล
วันที่6
วันนี้มีแต่หอยมีแต่เงินจัดหอย
วันที่7
เย่เลื่อนไปวันที่7แล้วสอดยอดไปลอยฮะ ตายแล้ววัน
อรุณสวัสดิ์นี่
ฮะ
โอ้โห อากาศวันนี้แดดจะจ้า
ฮะ
อะ
พวกนายตื่นกันแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
วันนี้ดวงล้นเหมืองมันเป็นรูปค้างคาวคุณกิฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเรายังเป็นจอดำอยู่เลยดูใน
แล้วก็
stream เราได้
เอาทำไม
ได้สูตรอาหารด้วย
ฮะอะไรอะ
สูตรอาหารอะไรวะเจอไวจังวะ
ในทีวีอ่ะ ในทีวี
ไม่ไม่ไม่ดูในจอ stream เราได้นะทำไมเรายังไม่เห็นสว่างเลยอะ
สูตรอาหารอยู่ไหนวะโซล่า
ไม่เห็นอะไรเลยเรามองอะไรไม่เห็นเลย
เดี๋ยวนะ
จริงดิ
เดี๋ยว
ตาบอดตาบอดแล้ว
อ้าวชิบหายตาบอด
คุณกี
เกมนี้ไป เรากำลังรดน้ำเลยเนี่ย
จอบฉันเข้ามาก่อนแล้วเนี่ย
ดูดวงวันนี้แป๊บแป๊บแป๊บเป็นไงโอ้ย
ค้างคาวไง
เฮ้ยเฮ้ย
เซ็งเว้ย
สวัสดี
ค้างคาวมันแย่
สวัสดีทีวีขังข่าววันนี้สบายเลย
ก็ไม่ดีอะดิ แปลว่าวันนี้จะมี monster เยอะ
ครูบอกสบาย
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ร้านอาหาร
คืออะไร
สบายเราอยู่แล้วเราสายต้องไปลงชั้นให้สุดๆ
ถ้าตายจะโดนลบ5ชั้นนะคุณครู
ผาย
ที่คุณครู
เห็นไหมเนี่ยเงินเข้า500อ่ะดีใจเปล่า
ทำไมเงินเข้า500อ่ะ
ก็เมื่อกี้เราเข้าไปกดตู้จดหมายไงแล้วได้เงินมา500จากแม่
จะไม่หลุดเหรอ อีกฉบับ
หลุดก็หลุดไปแล้วดิ
เออนะ
แล้วใครปลูกผักอะไรกันเราปลูกด้วยเราเหงา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อเงินจากแม่ให้มา500อ่ะทีหลังบอกแม่นะให้มาเยอะกว่านี้หน่อย
มอง
คุณก็ไปคุยกับแม่เองสิ แม่คงให้มาแค่นี้แหละเกปุริเราทำบุญมาน้อย
ฮะ
ไปแล้วนะเจอกันที่เหมือง
ปิ๊กขายเลยดีไหมหรือว่าเก็บให้คนดีมีแค่มาแค่2 อันเลยเนี่ย
จะขายหรือจะเก็บให้คนก็แล้วแต่ใจนายปรารถนาว้าววันนี้เจอแล้ว
งั้นเก็บไว้ให้คนดีกว่าเผื่อมีคนชอบ
สวัสดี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 โซล่าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยมันหยิบอะไรไปวะเมื่อกี้
อ้าว
มันบิงไปเลยเมื่อกี้
โอเคไม่มีของเก็บแล้วตรงนี้
โยโยโยซานต้า
วันนี้วัน อาทิตย์
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสดวงแจ่มใส
ใช่วันนี้วันอาทิตย์ ให้ของใหม่
อันนี้เริ่มใหม่แล้ว
เออเริ่มของใหม่แล้วไปเก็บของที่หลายๆคนชอบแป๊บ
ล็อกเวลา9 โมงทำไมเปิดบอกให้เปิด
เหลือแค่3เหลือแค่นิดเดียวก็จะเปิดแล้วอดทนหน่อยแล้วกันเอง
เปิดเดี๋ยวนี้ไม่เปิดจะพังประตูให้หมดเลยไม่งั้นจะเป่าให้หมดเลยปล่อยให้บ้านพังไปเลย
ตอนนี้
รู้จักไหมสายลูกอะไรวะ
เอ้า ไม่รู้ตัวเองจะพูดอะไร
อเล็กสวัสดีเพื่อนสบายดีเปล่า เรามี
ไม่
คุยอะไรกันดีไหมก็ดูดูเฉยแล้วเหงา
หอยให้นายด้วยนะเพื่อน เอา
เอ๊ะ
เออ
เกปุริทำอะไรเกปุริ
เกมรีไหน
เฮ้ย
อะเออโรบิ
ก็เกปุริจริงๆดิเกปุริไหนวะ
นยังทำงานอยู่ตอนนี้
เราเดินอยู่ทะเลทรายไม่มีเกปุริ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณกิฟต์
ฮะ
เราไม่ได้เดินอยู่ทะเลทรายนี่หว่า
เห็ดในถ้ำโตแล้วนะ
เก็บเลย
อยากจะบอกว่าแถวนี้มีปลากาลังด้วย ปลากาลังมี2 อัน
มันบอกทะเลทราย <laughs> เรียกทะเลเฉยๆก็ได้นะ
เราพูดผิดไงเมื่อกี้
เติมทรายนี่นึกว่าไปที่นั่นแล้ว
ยังจะบ้านะ
นั่นน่ะดิ
ยังไม่ถึงโอ้ยสวัสดีอเล็ก วัดอะไรวะต้องการอะไรอ่ะเอาองุ่นป่ะ อเล็กอ้าวไม่ใช่อเล็กนี่หว่าใครก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ฮะ
โอ้ไม่ชอบอีกไอ้บ้าเอ้ย
เอาองุ่นเปล่าลุงอยู่บ้านปะครับ ลุงตกปลาอยู่บ้านปะครับ เอาลุงอยู่ด้วย
อ๋อไอ้นั่นเขาไม่ชอบ
เซ็งเป็ด
ลุง
เขาชอบปีแอร์ชอบดอกไม้
ลุงคุยภาษาอะไรก็
เอ้า
ชอบดอกไม้กับพวกผลไม้
ไม่รู้ ผมจะเดินไปทางนู้น ยังไม่ได้คุยกับผัวเลย
เอ
กลับไปคุยกับอเล็กก่อน
อบิเกลอยู่
อเล็กอเล็กอยู่บ้านเปล่าอ้าวเฮ้ย
พอมาเป็นภาษาไทยแล้วไม่รู้
นั่นไง นั่นไง
อ๋อตอบคำถาม อ๋อ ถ้าเธอสามารถออกผจญภัยได้เธออยากจะไปที่ไหนเหรอฉันอยากจะไปที่ไหนเหรอ
ไปที่ไหนก็ได้โตแล้วบอกเขาไป
อืม
อืม
แบบนี้ต้องแปลภาษาแฮะ
วุ้นแปลภาษาไอ้หนุ่มต่างดาวสวัสดีลูก
ผิดแล้วไม่ใช่วุฒิแปลภาษาแต่เป็น อากูกูเกิลแปลภาษา
นี่ถึงจะเปิด Google เลยแหละโอ้โหสุดยอดว่าโซล่าดีมากดีมากดี
มันต้องทำแล้วล่ะเพราะฉันอ่อนอังกฤษมากมาเจออย่างนี้
ได้มา สวัสดีครับ
ขึ้นไปนิดนึงแล้วช่วยดูวันเกิดได้ไหม ไม่ได้เช็คนานละ
ได้เดี๋ยวดูให้
โอ
วัน้เกิดใคร
โอเค
ย
วันพรุ่งนี้วันเกิดของลุ
ฉัน
ที่ตกปลา
งกัดอ่ะลุงกัดอ่ะ
อ๋อกัดไหนวะ
ลุงกัด
อ๋
อ๋อ
อ
กัด
ลุงตีเหล็ก
ลุงร้านบาร์ไง
อะลุงร้านบาร์
ใช่ลุงมีหนวดอ่ะลุงกัดอ่ะ กัดดูคนดูแลบาร์ไงเออ
อ๋อคุณลุง อ๋อคุณลุงมาริโอ
ใช่มาริโอเมาเลอร์
ทำไมวันนี้ฉันได้ <laughs> ฉันได้ปักเป้ารัวๆเลยเนี่ยสองตัวแล้ว
นั่นน่ะสิ เราก็ว่าแล้ว
หนังสือพิมพ์เก่าอีกเอาเข้าไป ยะ
อืม
แถวนี้มีกระดาษเรียงเต็มเลยอ่ะ
ตุ้ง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 
ฉันมานั่นตกปลาอยู่ริมทะเล ได้แต่ปักเป้ามาเด
อ้าวเกมนี้ตัดไม้เหรอ เออตัดยาวๆเลยเออ
ดีๆก็มา
อะไรครูอะไรคุณครูหาเรื่องเหรอ
ป่าไม่มีเลยครับไม่มีครับผมขอโทษผมขอโทษ
ทำดีทำดีทำดี
ตอนนี้ต้องเข้าไปตีสลามก่อน
คุณครูผู้ล่าสลาม
หาสลาม ใช่ต้องตีสลาม8ตัว ตีไปตีไป
เพราะคุณครูเขามีความแค้นกับสลามจากลัคกี้บ็อก
ใช่ใช่คราวก่อนนี่แบบสลามมันทำร้ายเราไปเยอะ เราต้องทำร้ายจิตใจมันบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติ
เอ๊ะไอปลาตัวนั้นมันต้องตกกลางคืนแน่เลย โอ้ทั้งแซมทั้งวินเซนต์
จริงดิ โอ้ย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  โอ้โหย
ทั้ง
โอ้ย โอ้โหย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ทำไมฉันจำ
โอ้ยโอ้ยเดินเดิน
ซัมเมอร์
ชื่อไม่ได้
โดนน้ำ
ซีด
ดี
มาเหนือกโดนน้ำมาเหนือก
นะ
น้ำมาเหนือกอย่าสลามโอ้ยกระโดดมาอีกแล้ว
ลองตกตรงนี้ดูบ้านสิ
ทำไมไม่ต้องกระโดดมาใกล้ๆเราด้วยเนี่ย เราเสียใจ
มันรักนายอ่ะ
โอ้โหมัน
มันรักนายเฉย
ก็รักหน่อย
เออ จีจีอะไรกัน
จูจีกับโปลิง
ใช่ ใช่เราก็จูจีกับโบลิ่งอยู่โบลิ่งน่ารัก น่ารักอ่ะ
กำให้แต่ของที่ไม่ชอบมาหลายครั้งแล้วเนี่ยเซ็งแล้วเนี่ย
โบลิ่งอ่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วจำไม่ได้ชาวบ้านชอบอะไรบ้าง
เราก็ลืมเหมือนกัน งั้นต้องให้
เราเปิดชาร์ตของชอบชาวบ้านอยู่
จริงดิ เจอแล้วเหรอ
เออ เออไอชาร์ตที่เขารวบรวมข้ออะไรนะข้อมูลต่างๆของ Stardew อ่ะคุณครูอยากได้เนื้อสลามเหรอซื้อผงเยลลี่แล้วก็ใส่สีทำเองเลย
วันนี้ใช่ไหม
เหมือนนะ มันเหมือนนะ
หืม
ถึงกับเงียบเลย เดี๋ยว
ไม่รู้จะตอบมุกยังไงวะ
ไม่ได้ต่อมุกพูดจริง มันเหมือนสลามจริงๆเคยลองทำแล้ว
เด้อ แม่งมาซะแบบนี้ กูก็นึกว่าจริงจังกูก็เลยขุดเงียบๆเลย เห็นไหมเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยไม่ดูเลยเนี่ย
เอ้ย
ให้ดูอะไรอ่ะ
แซ ม
ตอนหลังเวลาเล่นอะไรบอกกันหน่อยเตรียมกันสักนิด จะได้รู้ว่าต้องอะไรยังไงต่อ
โซล่ามีโจจ้าโคล่าไหม
ไม่เม แต
มันตกปลายังไงไม่ได้โจจ้าโคล่าวะ
่ <laughs> นั่นมันจะตกอะไรได้บ่อยๆ
โจจ้าโคล่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่คุณคุกแล้วมา
ซื้อเอาก็เองก็ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยแซนนายวิ่งไปไหนลืมดู
ตกได้ของดีๆ อะไรเนี่ยคุณยอมซื้อโจจ้าโคล่าเลยเหรอ
เออดิ
โอ้โหดเกินอ่ะเงิน500แม่เราคุ้มค่าปะล่ะ
เอาเรามีอยู่แล้วในขวดเองนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย
ที่บ้าน ไม่ใช่
แล้วเงินแม่เราอ่ะ
เออ
คุณเคลียร์ปัญหาเงินแม่เราก่อนดิ
ไม่รู้ โซล่ามันแซมอยู่ไหนอ๋อ
ไม่รู้อะไรวะ
สวัสดีคุณป้า
เจอละ
แซนอยู่ไหนอะ
หน้าบ้าน
ครับ
แอนอยู่หน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านใครวะเนี่ย
หน้าบ้านแซมเองนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวแซนฉันมี Earth Crystal ฉันอ่านข้อมูลแล้วนายชอบ
ไอชอบเลยนะ
เออคริสตัลนี่อันไหนนะ
ไอ้คริสตัลนี่มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบ
อ๋อ
หันหัวเหลี่ยมลงล่าง
โอ้โหโคตรดีมีออร่าหน้าไม่หมอง
คริสตัลแห่ง
เดี๋ยวไปให้ลุงรูวิทย์กันดีกว่าเดี๋ยวลุงรูวิทย์รอนาน
คริสตัลแผ่นดิน มาซะแฟนตาซีเลย
โอ้โหทำไมมันเรื่องยาวมันยิ่งใหญ่จังวะคิดต้นแผ่นดินเนี่ย
ก็มันชื่อ Earth Crystal อ่ะแปลตรงตัวก็คือคริสตัลดิน
เอ๊ะโซล่าส่
อ๋อ
งมาให้อ่านบ้าง
ส่งมาให้อ่านบ้าง
เดี๋ยวอันนั้นคือเราแปลได้เองจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ส่งไอ้ที่
อ๋
เออสวัสดีลุง
มันชอบ
อ
ภาษาต่างดาว
อะของชอบมันน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจบวันนี้ก่อนเดี๋ยวส่งให้
โอเคโอเค
เฮ้ยเอาค้างค้างค้างโอ้โห
เพราะวันนี้มีของขายแค่ปักเป้าตัวเดียวฮะ
น้องบอกฮ่าฮ่าฮ่าเงินแม่เงินแม่เออ
ใช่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 เงินแม่เรายังไม่เคลียร์เลย
<laughs> แม่
อะไรวะ
ลุงครับลุงรอผมก่อนนะลุงลูวิท
เราขอ
จะเอาของไปส่งลุงเดี๋ยวนี้แหละ ลุงคือความหวังของหมู่บ้าน
มีของมีพวก quest ที่ใช้เห็ดใส่ลงไปเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คแป๊บสิ อ๋อเห็ดสีแดง
ลองหาดูดีๆเผื่อเจออะไรดีๆ
เห็ดสีแดงเคยใส่ไปแล้วโอเคงั้นไม่นับ
เอ้ลุงอยู่ร้านบาร์เปล่า
งั้นเราขายเห็ดแดงเลยดีกว่า
โซล่าไอ้คุณครูหาใครอ่ะ
ลุงต้องอยู่ร้านบาร์แน่นะ หาลุงลูวิทครับ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ
ส่วน
ไม่รู้อยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ไง
ขยะก็ใส่เครื่องรีไซเคิล
ตอนนี้มันดึกด้วยแล้วด้วยคุณ คนอยู่ในบาร์มีอยู่แค่ไม่กี่คนนะ
เวลาที่เหลือทำอะไรต่อ
ลุงลูวิทไม่อยู่
อ๋อปลาสีแดงนี่ก็ขายไปด้วย
ลุงลูวิทไม่อยู่
ลืม ปุ๊บ
ทำไมลุงลูวิทไม่อยู่อ่ะ งงแป๊บ เอ๊ะหรือลุงแกอยู่ที่บ้าน
เอาหินไม่ได้อยู่ในกล่องนี้
ถ้าเข้าไปในบ้านแกตอนนี้แก
หินอยู่กับเราเนี่ยแหละ
นั่นไงว่าแล้วเข้าไม่ได้เลย 2 ทุ่มไปแล้วด้วย เสียใจไม่เป็นไรเดี๋ยวส่ง quest วันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ได้ อย่าปล่อยให้ความมืดครอบงำเจ้าโคตรน่ากลัว ทำไมบรรยากาศ
เฮ้ยวันนี้ลืมให้น้ำหมาเจริญแล้วไง
อย่าลืมให้ให้ก็ลืมให้เหมือนกันขอบใจมากที่เตือน
เรามีฟาร์มไก่ แต่เราไม่มีไก่
หมี
อ้าว
อ้าวมี2ตัวลืมมาเช็คเฮ้ยมีตอนไหนเนี่ย
เออสละออนแอร์
แล้วไปเอามาตอนไหนเนี่ยฟาร์มไก่
เราสร้างเองแหละ
มีไก่แต่ไม่มีไก่
ไก่2ตัว
โอเคเราขายของก่อน
ไม่ออก ก็
ขายปะการัง
ใส่นี่ไปรีไซเคิล
ขาย
ส่วนคอร์สก็มาใส่นี่
ตัวนี้ไป ปั๊บปั๊บปั๊บ
สาหร่ายบวก
แล้วก็อันนี้
13อันนี้บวก20งั้นขายสีเขียวดีกว่า
ไอ หอยเรนโบว์นี่ต้องขายไหม
อย่ามี quest เกี่ยวกับมันอยู่
โอเคเก็บไว้งั้น
แต่มันใหญ่ใช้ไม่ได้นะใหญ่
<laughs> มันต้องอย่าหลายรอบเดี๋ยวเผลอเข้าไป
ยาอะไรยังไม่ได้แต่ง
เออ ว่าแล้ว
ไม่แต่งเลยดีละ
ดีอะ ใจที่ได้แต่งกันนะ
จะเหลืออะไรเนี่ย
ลองเดินสำรวจบ้านให้ทั่วดิเผื่อจะเจออะไรดีๆบ้าง
นี่กี่โมงเที่ยงคืนไปนอนดีกว่าราตรีสวัสดิ์โอกามิราตรีสวัสดิ์ปาปิรัตราตรีสวัสดิ์โซละฝันดีนะ
โอ้ฟาร์มยาก
นับวันเพื่อนเพื่อนนายยิ่งไม่เต็มเข้าทุกทีฉันโห
เกปุริเธอเอามันไปเก็บไว้ที่อื่นที่ไหนก็ได้สักที่ที่ฉันไม่รู้จักเลย ฉันว่านับวันเนี่ยมันต้องหาหมออย่างหนักเลยเนี่ย
เออ
มันนับวันมันคุยกับตัวเองแล้วเนี่ยกูว่าแม่งหนักกว่ากูอีก
ทำไม
ตั้งแต่อยู่ในเดอะซิมแล้วเนี่ย
แม่งเพ้อไปไกลมาก
เอานอนก็ได้เหรอ
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
โอเคนอนบ้างนอนบ้างแป๊บหนึ่ง
เรากดนอนแล้ว เดี๋ยวเราส่งนี้ที่คุณกิฟขอให้ไป เดี๋ยว มันเปิดไว้ซะ
นอน
เยอะมันเลยแหละ อ๋อ
ชึบ ตึงตึงตึงขายเห็ดว่าขายทำไม
โอเค ส่งให้แล
ดอก้ไม้
ว
ใครขายดอกไม้อ่ะ
ไม่รู้
แล้วไอ้นั่นสี่อาจจะขายเพื่อ ไว้กินดิเฮ้ยเนี่ยจากมือครูเลยจำได้ครูเคยถือ หน่อยแน่
ไหน
อ๋อ skill ตกปลาเราเพิ่มขึ้น ไหนดูซิ
เห็ดเนี่ยเราไม่ได้เอามาแล้วพระอาทิตย์เราก็ไม่ได้เอามา
ตอนนี้
เฮ้ย
คุณจะบ้าเหรอทำไมต้องเป็นเราด้วยเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยสักอย่าง
มันมี
มันแปลกๆละทำไมพอตื่นเช้าปุ๊บเราจะต้องจอดับตลอดเลยอะ
ฮะ
เอาจอดับไปเหรอเรายังอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย
อืม
คุณกิ๊ฟไปเพิ่มหมดอะไรหรือเปล่า
ไม่นะ งงเนี่ยพอเรานอนปุ๊บตื่นเช้ามาปุ๊บดับ
เหรอ เอ้าเวรกรรม ดับยาวไหมเนี่ย
ต้องปิดเกมเปิดมาอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
โอเคได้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 